วันนี้ได้เก้าอี้ตัวใหม่ครับหล่อๆเท่ๆเลยใครที่กำลังจะซื้อเก้าอี้ gaming ดูคลิปนี้ก่อนครับถามว่าทำไมต้องดูเพราะอยากให้ดูครับเพราะจะได้ประกอบเก้าอี้เป็น เสร็จแล้วครับประกอบเก้าอี้หนึ่งตัวดูเหมือนง่ายครับแต่ยากเริ่มจากการออกแบบดีไซน์ครับดีไซน์เป็นลายเสือสีส้มโคตรเท่เอาไว้ขิงเพื่อนได้ครับเก้าอี้กูลายเสือตัวเบาะรองตูดถือว่านุ่มในระดับกลางๆครับตัวโฟมมีความแน่นครับแล้วหุ้มด้วยหนัง nappa สามารถปรับที่พักแขนแบบ สอง ดี ครับปรับขึ้นปรับลงเกิดใครที่บ้านไม่มีเตียงแล้วอยากนอนครับสามารถปรับเอนนอนได้ครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าองศาเกิดนอนแล้วกลัวผีจับขาครับเอาขาขึ้นมาพาดได้ครับมีที่รองขามาให้ตัวเบาะรองหลังทำจากโฟมครับมีความนุ่มพอสมควรครับสามารถถอดออกไปซักได้ครับยืนพูดมานานครับเมื่อยตูดครับอยากลองนั่งให้ดูแล้วสัมผัสแรกก็สบายดีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหนักเจ็ดสิบครับรู้สึกได้ว่าเก้าอี้มีขนาดค่อนข้างเล็กครับใครตูดบานตูดใหญ่ตัวใหญ่ครับไม่เหมาะครับไม่สามารถปรับแขนซ้ายขวาได้แต่จะปรับทำไมครับปกติก็ไม่ได้ปรับอยู่แล้วซ้ายขวามีประโยชน์จริงๆก็เป็นที่รองขาครับดีครับ feel นั่งสบายกระชับตูดดีครับนั่งเล่นเกมนั่งทำงานเปิดแอร์ไม่ร้อนครับและที่สำคัญราคาสมเหตุสมผลครับสามารถกดสั่งซื้อที่ก้าได้เลยครับฝากกดหัวใจและติดตามให้กันด้วยแล้วเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับจุ๊บๆ